ระบบจำลองวิถีเซียนตอนที่ 15 ซุนจางส่งคนนำโฉนดที่ดินมาให้ถึงมือของข้า ข้าย่อมไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว และก็ไม่มีข้าวของอะไรให้เก็บมากนัก วันนั้นก็เลยย้ายเข้าไปอยู่ที่เรือนเล็กถนนฝั่งตะวันออกทันที เมื่อเทียบกับสลัมที่อยู่นอกเมืองแล้ว สภาพแวดล้อมของเรือนนี้ดีกว่ากันไม่ใช่น้อยๆเลย แล้วข้าก็ได้ปฏิเสธพวกสาวใช้ที่หอสมบัติสวรรค์ส่งมาให้ด้วย นับจากนั้นข้าก็อาศัยอยู่ที่นั่นเฝ้ารอกองเรือออกทะเลรอบต่อไปอย่างเงียบๆ เดิมทีข้าคิดว่าคงใช้เวลาไม่นาน ใครจะรู้ว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ทำให้กำหนดการออกทะเลเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด รีบกลับบ้านเร็วเข้าพายุลูกใหญ่กำลังจะมาแล้ว ท่านเซียนคุ้มครอง ได้โปรดท่านเซียนคุ้มครองด้วย ท่านแม่อยู่ที่ไหนพายุมาแล้ว พายุได้พัดผ่านเข้ามา ค่ายกลพิทักษ์เกาะเปิดทำงานแล้วไม่ต้องแตกตื่นให้หลบอยู่ภายในบ้านห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาด ท่านเซียนเมตตา ค่ายกลพิทักษ์เกาะแห่งนี้มีแสงสีฟ้าไหลเวียน อักขระที่ปรากฏอยู่กลางๆดูลึกลับมหัศจรรย์ยิ่งนัก เสียงหวีดหวิวดูดภูตผีร่ำไห้เมื่อครู่รวมถึงเม็ดฝนล้วนถูกม่านแสงนั้นกันไว้จนหมดสิ้น ภายนอกพายุโหมกระหน่ำภายในกลับสงบนิ่งราบเรียบนี่คือวิชาของเหล่าเซียนอย่างนั้นหรือ นี่มันสายฟ้าสวรรค์คลื่นกระแทกจากการปะทะระหว่างสายฟ้าสวรรค์กับค่ายกลพิทักษ์เกาะถึงกับรุนแรงถึงเพียงนี้เชียว อะไรนะมาอีกแล้วอย่างนั้นหรือ หรือว่าชีวิตในชาตินี้ของข้าจะต้องจบสิ้นลงตรงนี้อีกแล้ว โชคดีที่ค่ายกลพิทักษ์เกาะนี้เชื่อถือได้มากกว่าที่ข้าคิดไว้เสียอีก มันกลับทนทานไม่แตกสลายไปซะก่อน ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ในที่สุดคลื่นยักษ์ก็ค่อยๆสงบลง แต่มันก็แค่สงบลงเท่านั้นหายนะวายุมาไวแต่ไปช้าท่ามกลางพายุฝนนั้นยากจะแยกแยะวันและคืนได้ ข้ารู้สึกว่าเวลาผ่านไปเต็มๆ 2-3 วัน กว่าหายนะวายุครั้งนี้จะยอมถอยไปในที่สุด ได้ยินชาวเกาะพูดกันว่าหายนะวายุในครั้งนี้ถือว่ามีขนาดค่อนข้างเล็ก หายนะวายุเมื่อ 15 ปีก่อนนั้นมีอานุภาพรุนแรงกว่าครั้งนี้หลายเท่าตัว ในตอนนั้นค่ายกลพิทักษ์เกาะแทบจะต้านไว้ไม่อยู่ จนจำเป็นต้องบีบวงพื้นที่การคุ้มครองให้เล็กลงหลังจากหายนะวายุผ่านพ้นไปพื้นที่ของเกาะหลิวหลีก็เหลือเพียงแค่1 ใน 3ของเกาะขนาดเดิม 10 กว่าปีหลังเกิดภัยวิบัติเกาะหลิวหลีได้รวบรวมผู้ประสบภัยจากทั่วทุกสารทิศถึงได้ค่อยๆฟื้นฟูสภาพกลับมาได้ หายนะวายุที่แท้นี่ก็คือหายนะวายุที่ว่าสินะ อานุภาพแห่งฟ้าดินช่างน่าหวาดกลัวยิ่งนัก ไม่กี่วันหลังจากหายนะวายุครั้งนี้ผ่านพ้นไปผู้อาศัยทั้งหมดบนเกาะหลิวหลีต่างก็ได้รับคำสั่งโดยขอให้ทุกบ้านช่วยกันตรวจสอบว่าค่ายกลพิทักษ์เกาะมีความเสียหายตรงไหนไหม วิธีการตรวจสอบนั้นง่ายมาก ทางจวนหลิวหลีจะแจกจ่ายยันวิญญาณมาให้ เพียงแค่นำยันไปแขวนไว้ในบ้านสัก 2-3 วัน แล้วสังเกตดูว่ามีแสงสีแดงเปล่งออกมาหรือเปล่า ค่ายกลพิทักษ์เกาะมีจุดเชื่อมต่อทั้งหมด 367,800 จุด จำเป็นต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกจุดจะไม่มีความผิดปกติ ภายใต้เจตจำนงของท่านเซียนและเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของตัวเอง กิจธุระทุกอย่างในเกาะหลิวหลีจึงถูกระงับไว้ชั่วคราวเพื่อให้ความสำคัญกับการซ่อมบำรุงค่ายกลพิทักษ์เกาะเป็นอันดับแรกเมื่อก่อนท่านเซียนจะเป็นคนวางแผนงานซ่อมบำรุงแผ่นดินด้วยตัวเองแต่ได้ยินมาว่าครั้งนี้ศิลาวิญญาณที่ใช้หล่อเลี้ยงการทำงานของแผ่นดินใกล้จะหมดแล้วท่านเซียนจึงต้องเดินทางกลับไปยังเกาะหมื่นเซียนเพื่อไปนำศิลาวิญญาณกลับมา การตรวจสอบค่ายกลด้วยตนเองจะนับการกระพริบของยันวิญญาณ360ครั้งเป็น1รอบเล็กและนับ360รอบเล็กเป็น1รอบใหญ่ ตราบใดที่ยังไม่มีแสงสีแดงปรากฏขึ้นมาใน1รอบใหญ่ก็หมายความว่าค่ายกลปลอดภัยไร้ปัญหา มหาค่ายกลพิทักษ์เกาะนี้ช่างยิ่งใหญ่แต่กลับมีความละเอียดซับซ้อนอย่างยิ่งยากจะจินตนาการจริงๆว่าสร้างขึ้นมาได้ยังไงกัน5วันต่อมาผลลัพธ์ที่ทำให้ทุกคนบนเกาะถอนหายใจด้วยความโล่งอกก็ออกมาค่ายกลพิทักษ์เกาะไม่ได้รับความเสียหายใดๆเมื่อท่านเซียนกลับมาชาวบ้านบนเกาะก็วางใจลงได้เสียทีชีวิตบนเกาะหลิวหลีค่อยๆกลับคืนสู่ความปกติ ในช่วงไม่กี่เดือนต่อมาก็มีผู้ประสบภัยจากเกาะอื่นๆเดินทางมาขอความช่วยเหลือที่เกาะหลิวหลีเป็นระยะ ผู้รอดชีวิตเหล่านี้เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นคนส่วนใหญ่บนเกาะของพวกเขาล้วนตายไปในพายุภัยพิบัติเมื่อไม่นานมานี้ทะเลฉงหวินนั้นกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตมีเกาะน้อยใหญ่นับไม่ถ้วนมีเพียงเกาะที่มีทรัพยากรพิเศษเท่านั้นที่จะมีท่านเซียนประจำการอยู่ตัวข้าเองก็ไม่ได้อยู่เฉยๆในช่วงไม่กี่เดือนมานี้ข้าภาคเพียรฝึกฝนคาถาชำระใจเซียนหวงทุกวันจนในที่สุดก็เห็นผล ชื่อหลี่ฟานขอบเขตปุถุชนอายุทางกายภาพ 41/88 อายุทางจิตวิญญาณ 504/1119 ขีดจำกัดอายุขัยทางกายภาพและทางจิตวิญญาณเพิ่มขึ้นอีกครั้งแม้จะเพิ่มไม่มากแต่ก็ทำให้ข้ารู้สึกตื่นเต้นดีใจ ผ่านไปอีก1เดือนในที่สุดข้าก็ได้รับข่าวที่พ่อบ้านเจ้าส่งคนมาแจ้งพายุในทะเลฉงหวินสลายไปจนหมดแล้วกองเรือกำลังจะออกทะเลในเร็วๆนี้3วันให้หลังท่าเรือเกาะหลิวหลี นี่คงจะเป็นเรื่องฉานหยวนที่พ่อบ้านเจ้าให้ข้ามาสินะไม่รู้ท่านเจ้าเกาะเป็นบ้าอะไรถึงได้จัดการประเมินอะไรขึ้นมา กองเรือที่หาของกลับมาได้น้อยที่สุดในรอบนี้จะถูกตัดสินว่าไม่ผ่านเกณฑ์และถูกตัดสิทธิ์ในการออกทะเลครั้งต่อไปแล้วจะทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ยอย่าพูดถึงเลยก็เพราะไอ้พายุภัยพิบัตินั่นแหละข้าได้ยินวงในเขาคุยกันมาว่าค่ายกลพิทักษ์เกาะของเกาะปะการังทางทิศใต้แตกละเอียดทั้งเกาะถูกลาบเป็นหน้ากองไปแล้วแล้วไหนจะพวกเสบียงและทรัพยากรที่เกาะปะการังต้องส่งมอบก็เลยตกมาเป็นภาระของเกาะหลิวหลีของเราแทนนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแล้วต่อไปนี้จะใช้ชีวิตยังไงดีล่ะเขาว่ากันว่าเป็นแค่เรื่องชั่วคราวเท่านั้นน่ะแค่หามาชดเชยส่วนที่ขาดไปก่อนหน้านี้ให้ครบก็พอดูสภาพปกเปียกของพวกเจ้าสิทำไมไม่คิดในแง่ดีกันบ้าง ถ้าได้ที่หนึ่งก็มีรางวัลไม่ใช่อย่างนั้นหรือส่วนแบ่งรายได้เพิ่มจาก3ส่วนเป็น5ส่วนเชียวนะ จางห้าวปัว ลูกพี่เลิกเพ้อฝันเถอะ เจ้าที่หนึ่งเนี่ยนะ ฝีมือการจับปลาของพวกเราลูกพี่ก็รู้อยู่ แต่ละครั้งแค่ทำให้จบภารกิจไปก็แทบจะแย่แล้ว นั่นสิขอรับ ดูทรงแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ออกทะเลแล้วล่ะ สู้พวกเราหนีไปเลยไม่ดีกว่างั้นหรอ ไปเป็นโจรสลัดใช้ชีวิตเสรีสบายใจกว่าตั้งเยอะ วางใจเถอะครั้งนี้บนเรือพวกเรามียอดฝีมืออยู่ รับประกันว่าทุกคนจะได้ขนของกลับไปเต็มลำแน่นอน
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
อ้าวถึงเวลาออกเดินทางนะครับ ตามหาวันพีซนะครับพระเอกของเรานะครับจะออกเดินทางไปที่แกนไลน์แล้วครับอ๋อไม่ใช่นะครับนั่นวันพีซนะครับแต่เรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ